สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห กลับมาแล้วกับ GLOWE BE RICH ทีมต้องรวย อี พี สาม ค่ะ ห่างหายจาก อี พี สอง ไปสักพักหนึ่งเนาะ ตัดเองด้วยไงทุกคนก็เลยต้องรอนิดนึงนะคะ จริงๆ อี พี นี้เนี่ยถ่ายไว้สักพักหนึ่งแล้วนะ ก็เพิ่งจะตัดต่อเสร็จนะคะ เดี๋ยว อี พี สาม อี พี นี้จะพาทุกคนไปที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกนะคะ ไปกับทีมด้วย GLOWE BE RICH ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นพิธีค่ะงานบวงสรวงนะคะพญานาคที่ทาง GLOWE นะคะ พี่จอย พี่ป๊อปของเรา Founder ซี อี โอ คนเก่งจัดขึ้นนั่นเองเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับพวกเราชาว GLOWE อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปชมกันเลย ไปเลยไปเลย
เริ่มต้นเลยก็ต้องเติมค่ะ เติมอาหารเข้าสู่ท้องเรานี่แหละค่ะ จริงๆก็ถึงที่วัดมณีวงศ์แล้วนะคะ แต่ว่ามาทานก๋วยเตี๋ยวข้างหน้า นี่ก็เป็นภายในวัดนะคะ ครั้งนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็มาด้วยนะ ขับรถมาให้ด้วยนะ เพราะว่าเป็นต่างจังหวัดนะคะ งานจะจัดขึ้นนะคะในถ้ำค่ะ ถ้ำบาดาล นี่ก็เข้ามานะคะ ในโซนของถ้ำบาดาลแล้วค่ะ ก็จะมีโอ้โหอลังการมากๆเลยนะคะ นี่คือภายในถ้ำเลยนะคะ ก็จะมีทั้งแบบพญานาคนะคะ สวยงามมากๆ พระพุทธรูปนะคะ ในส่วนของด้านใน ตอนนี้พิธีก็เริ่มแล้วนะคะ นี่ก็เป็นพวกเราชาว GLOWE ค่ะ นี่ ซี อี โอ ของเรานะคะ คุณจอย นี่ก็กำลังทำพิธีกันอยู่เลยค่ะ
ณบัดนี้ จึงได้ดิถีอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์ประจวบวิสัย ประกอบไปด้วยเชิญโชควิเชียรชัยอันใหญ่ยิ่ง หนึ่งในบรรดาเทพมีพระกมลเบ่งบานสบาย
นี่พีโอนะคะ glowy dot honest นะคะ
เบิกหนึ่งในวันนี้ข้าพเจ้า
ทีมต้องรวยเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็น้องฟางข้าว Glowy by ฟางข้าวนะคะ
โหราจารย์ณฐกรภูวศรีจะได้
ก็มาร่วมพิธีด้วยนะคะ สายต้องรวย จี ดับเบิลยู ศูนย์สอง ค่ะ ก็ยังทำพิธีอยู่นะคะ ณ ตอนนี้ค่ะ ทำพิธีเสร็จแล้วนี่ด้านหลังไกลๆนะคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ก็จะพาเดินชมภายในถ้ำนะคะ ก็จะมีการอธิบายที่มาที่ไปต่างๆมากเลย ซึ่งจริงดีมากๆเลยนะคะ คือพยายามจะฟังแต่เผอิญว่าคนเยอะค่ะ ก็เลยอยู่ไกลนิดนึงก็ได้ยินไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ว่าภายในถ้ำนี้สวยมากๆเลยนะคะ นี่พี่จอยคนสวยของเรา Founder and ซี อี โอ นะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ สวยและเก่งด้วยนะคะ นี่เป็นด้านในนะคะ ภายในถ้ำอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งก็จะเป็นแบบคลังสมบัติเลย แล้วก็จะอลังการงานสร้างมากๆทุกคน ก็จะนำดอกไม้นะคะ จากที่บวงสรวงเนาะเมื่อตอนต้นนะคะ ก็จะนำมาวางกับพ่อปู่นี่เลยเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ นำพาสมบัติมาให้กับเรานั่นเอง ตอนนี้ก็เป็นช่วงไหว้พระนะคะ ปิดทองหลังพระว่ากันไปค่ะ แล้วก็เดินชมนะคะ ภายในจนครบรอบจนมาไหว้พระพุทธรูปตรงนี้เลยค่ะ องค์ใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะกำลังจะเห็นเขาตีค่ะก็ตีตามเขาเผอิญให้คุณพ่อถ่ายคุณพ่อก็ถ่ายแต่เรานะคะไม่ได้ถ่ายเห็นว่าตอนเราตี <laughs> เพื่อความดังเฮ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 งโอ้โหแล้วนี่น่ารักมากๆเลยนะคะมีการ birthday surprise ด้วยนะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าพวกเราอยู่กันแบบครอบครัวแต่ว่าทำงานแบบมืออาชีพนะอันนี้เป็นฝ้ายนะคะโอ้โหเป็นวันเกิดพอดีก็จะเซอร์ไพรส์นะคะฝ้ายสายไฟลุกนั่นเอง นี่ก็มาถึงบริเวณด้านหน้าแล้วนะคะเห็นกล่อง GLOWE ไหมคะ ทางคุณจอยนะคะ Father ก็ได้ถวาย GLOWE ด้วยส่วนนี้ก็เป็นเทียนเวลามาไหว้นะคะต้องเลือกนะคะเทียนสองสีแบบนี้นะเพราะว่าเป็นปู่ย่าพญานาคนะคะต้องไหว้คู่กันค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ GLOWE BE RICH ค่ะ
อิ่มบุญค่ะอิ่มบุญมากๆเลยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาวัดนี้เนาะเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ค่ะ
อืม แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าต้องมาอีกแน่ๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณทางพี่จอยด้วยนะคะ แล้วก็พี่ป๊อปที่แบบจัดกิจกรรมแบบนี้นะคะ
จะจะได้มาอีกในวันที่เป้าถึงค่ะทุกคนเลย
นี
ยังไงต้องได้มา
แน่นอนแน่นอน
่ ที่สำคัญวันนี้ค่ะ
แน่นอน
GLOWE BE RICH เราค่ะ
นี่มีเสื้อแล้ว
ไม่ใช่ดูมือก่อน
อ้าวอ๋อ เฮงมากค่ะ
เห็นไหมคะ
ชี้เงินชี้ทองนะคะ
เห็นไหมคะ ชี้เงินพี่ค่ะอ่ะคนนี้มีอันนี้นะคะนี่พวกเรามีอันนี้ดูแต่ละ
สายมูทุกคนค่ะ GLOWE BE RICH นะคะ
เอาทุกทาง
โอเคค่ะก็เรา
เฮงเฮงเฮง
GLOWE BE RICH นะคะใครสนใจอยากมาร่วมทีมกับเราก็มาได้เลยนะคะ Search Hashtag นะคะหรือว่าติดตามที่
Glowy Be Rich
บายฟางข้าว
บายฟางข้าวค่ะ
glowy dot peptis
glowy dot honest.
ค่ะพวกเรายินดีนะคะต้อนรับทุกคนเลยนะคะวันนี้ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย